ชีวิตดีดีอยากจะกินเราก็ได้กิน ร่างกายฟินฟินสุขภาพแข็งแรงสดใส ว่างๆก็เซลฟี่ลงไอจีลงเฟซลงไลน์อุ้ยตายตายตายคนกดไลค์สบายใจจังยิ่งมีคนดีๆมาเอาอกเอาใจ
เออลูกน้องเธอหายไปไหน 192 เมียวดีชาแนล
อะไรอะไรก็ยิ่งดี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 
ที่ไหนวันนี้มีวันเนี้ย
ดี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  ดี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 
แต่ตรงนั้นแหละ โทษนะครับภูเขานี้จะเป็นภูเขาที่เกิดจากกระบวนการหมัก ครับภูเขาที่เกิดจากกระบวนการหมักเนี่ย
เพราะมันก็ดีอย่างนี้
มันจะเป็นภูเขา
เพราะมันก็ดีอย่างนั้น
ที่เราเริ่มเมื่อก่อน10 กว่าปีที่แล้ว
เอามา
เนาะแต่ปัจจุบันเนี่ย
แล้วมันก็ชนวาย
เราจะหาภูเขาแบบนี้ค่อนข้างยาก เพราะภูเขาที่เป็นถังมาจากถังหมักส่วนมากต้องทำเป็นหัวเชื้อครับ แต่ปัจจุบันในส่วนมากเขาใช้น้ำเอนไซม์ในการทำ ข้อดีของน้ำเอนไซม์คือ1ถัง แต่น้ำเอนไซม์อย่างที่บอกว่ากระบวนการจะไม่เหมือนกับภูเขา ภูเขาเนี่ยหลักๆสำคัญที่อยู่ในนี้จะเป็นกลุ่มจุลินทรีย์โปรไบโอติก ซึ่งจุลินทรีย์โปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในร่างกายของคนอยู่แล้วแต่ปัจจุบันพอเราอายุมากขึ้นจุลินทรีย์เหลือน้อยลง เมื่อจุลินทรีย์โปรไบโอติกในร่างกายเหลือน้อยลงเกิดอะไรขึ้นครับถ่ายยาก
อืมฮึ
ขับถ่ายลำบากเพราะฉะนั้น เขาจึงมีการเติมจุลินทรีย์โปรไบโอติกจากข้างนอกเข้าสู่ข้างในร่างกายของเราเพื่อไปเพิ่มให้กับจุลินทรีย์เดิมที่อยู่ในร่างกายเรา และจะต้องมีกลุ่มพรีไบโอติกที่เป็นจุลินทรีย์ที่ตายแล้วเป็นอาหารให้กับโปรไบโอติกด้วย
อันนี้คือประโยชน์ของภูเขา
นี่คืออะไรว่านี่คือเมื่อภูเขาเนาะเป็น
ระบบภายในเรา
แก้ระบบ
สมุนไพรที่เมื่อหมักแล้วได้จุลินทรีย์กลุ่มนี้เกิดขึ้น
อ๋อ
อันนี้คือจุลินทรีย์โปรไบโอติกนะครับ
หมักแล้วต้องใช้เวลาเท่าไหร่หมัก
อยู่ถังหมักจริงๆอย่างน้อยก็ต้อง6 เดือนขึ้นไป นะครับเพราะฉะนั้นเราใช้การหมักเลยแต่ปัญหาภูเขาที่เกิดจากการหมักมันมี3อย่าง1แอลกอฮอล์
อือฮึ
2กลิ่น3รสชาติ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมแก้ในเรื่องนี้ทั้ง3อย่าง นะครับแต่มันบางอย่างมันต้องมีด้วย
หนึ่ง
ภูเขาที่เกิดจากการหมักมันจะมี3ปัญหา
อืม
1กลิ่น2 รสชาติ3เรื่องของแอลกอฮอล์เนื่องจากเกิดจากการหมักถูกไหมครับ
กลิ่น รสชาติ หมัก
หมักปุ๊บกระบวนการมันจะมีแอลกอฮอล์แล้ว
มันแน่นอนแล้วมันจะมันเหมือนกับแอลกอฮอล์อะกลิ่นมันอะ
แต่วิธีแก้คือ
วิธีแก้คือการสกัดออกนี้ครับการสกัดออกจะต้องผู้เชี่ยวชาญ เขารู้ว่าการสกัดออกเหลือได้เท่าไหร่ แต่อย่างที่บอกว่าการสกัดออกมันก็ยังไม่หมดอยู่ดี เพราะว่าเราต้องมีไว้เลี้ยงยีสต์ในนี้ด้วยเพราะกระบวนการของเราเหมือนการหมักไวน์ครับเพราะฉะนั้น
อืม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 
ยิ่งหมักนานยิ่งกลมกล่อมยิ่งอร่อยผมถึง
ใช่
อ๋อ
บอกไง
ใช่ใช่เหมือนไวน์อะมันอร่อยอยู่แล้วล่ะ
เฮียว่าอร่อยไหมครับ เห็นไหม
อร่อยมากเลยเหมือนเราทานไวน์
แต่ปัญหาภูเขาคืออะไรเมื่อคนเจอกลิ่นคนจะยี้เลย พะวงแล้วว่ารสชาติมันต้องกินยากแน่เฮียว่าจริงไหมแต่พอเฮียดื่มรู้สึกไงครับอารมณ์เปลี่ยนไหม
อ๋อ
อารมณ์เปลี่ยน
จะดูดีขึ้น
เห็นไหม พี่ว่าโอเคไหมอารมณ์เปลี่ยนไหม
พรีเซนเตอร์
ดื่มง่าย
ทำให้เราดื่มง่าย
ดื่มง่ายเพราะจะได้เหมาะกับการดื่ม
ดื่มให้แล้วรู้สึกว่ามันพอมันเข้าไปแล้วมันสดชื่นดีนะเนี่ย
ครับเพราะอะไรครับหนึ่ง ในนี้ ผมไม่ได้มีแค่พลูคาวตัวเดียว ในนี้มีสมุนไพรจีน
อืม
อืม
แล้วก็สมุนไพรที่เกี่ยวกับฤทธิ์ของฤทธิ์เย็นเพราะว่าพลูคาวเป็นสมุนไพรฤทธิ์ร้อน
ผสมลงไป อ๋อ
บ้านเราร้อนนะครับไม่สาคือถ้าเรากินร้อน สมุนไพรร้อนมากไม่ได้เพราะอะไรครับเส้นเลือดเราอุดตันครับเพราะเรากินอาหารปิ้งย่างมันทอดเลยครับเส้นเลือดคนเอเชียจึงมีปัญหาเรื่องไขมันอุดตันเยอะเป็นความดันเยอะมากเป็นเบาหวานเยอะมากในนี้ผมจึงมีสมุนไพรที่เขาเรียกว่าพลูคาวเนี่ยเนื่องจากว่าถ้าเป็นพลูคาวหมักมาฤทธิ์ของเขาเรียกว่าพลูคาวเข้มข้นอยู่ที่ประมาณ90
อืม
กว่าเปอร์เซ็นต์จะต้องมีสมุนไพรเขาเรียกว่าที่เป็นกลุ่มธาตุกลุ่มเย็นเช่นตีผลา ตีผลามีนะครับสมอไทยสมอวิเวกมะขามป้อม
สมอง
แล้วก็ในนี้มีชะเอม แล้วก็ตำรับยาที่สำคัญขาดไม่ได้คือน้ำผึ้ง ก็ต้องมีน้ำผึ้งเพราะฉะนั้นหวานจากน้ำผึ้งหวานจากชะเอมหวานจากตีผลา เพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานไม่ต้องกังวล
ทานได้
และดีกับคนเป็นเบาหวานด้วยแต่เราไม่อยากอธิบายเยอะเดี๋ยวมันจะยาวเลยครับเอาแค่ว่าพลูคาวเก่งอะไร
ใช่
ใครเป็นหอบหืดภูมิแพ้เขาเก่งกระตุ้นภูมิร่างกาย นะครับอันนี้คือพลูคาว เกี่ยวกับตระกูลน้ำเหลืองเขาเก่ง โรคที่เกี่ยวกับไวรัสมีอะไรบ้างครับก็คือหวัดต่างๆที่เราเป็น
พวกหวัด
ตระกูลไวรัสเขาเก่งเลยโอเคเชื้อราแบคทีเรียเขาเก่งครับเพราะฉะนั้นนี่คือพลูคาวแต่พลูคาวเป็นสมุนไพรธาตุร้อนที่ไม่สามารถใช้เป็นสมุนไพรเชิงเดี่ยวอย่างเดียวได้ เพราะเขาเก่งน้ำเหลืองอย่างเดียว
ใช้เกินเดียวไม่ได้
เห็นไหมเพราะฉะนั้นคนที่รู้ในการดื่มพลูคาวเขาจึงดื่มแค่6 เดือนไม่เกินนั้น เพราะเขาเก่งน้ำเหลืองไม่เก่งตัวอื่น
อ๋อ
แต่ว่าตรงนี้นะครับของเราเนี่ย เราได้เขาเรียกว่าโรงงานที่เขาเก่งที่เขาปรุงยาเก่งเป็นโรงงานสมยาจีนเพราะฉะนั้นเขาใส่สมุนไพรจีนที่เกี่ยวกับการฟอกเลือดในตัว เพราะฉะนั้นขวดนี้จึงสามารถทานต่อเนื่องได้
คือ เขา เขาจะ mix ทุกอย่างลงไป
ถูกต้องครับ
ก็คือ ปรับอะ
สังเกตเวลาเรากินเสร็จปุ๊บ
ใช่ใช่
คนที่เคยกินที่กินครั้งแรกจะร้อนวูบวาบ เพราะมันจะกระตุ้นการไหลเวียนเลือดเลยนี่นะครับภูเขา
อืม
มันมีสิ่งที่อยู่ในนี้ที่มันทำให้เกิดกระบวนการนั้นที่ผมบอกตั้งแต่แรก
อ๋อ
เนาะเราจะไม่อธิบายบ่อยนะครับเพราะนั้นในขวดนี้หนึ่งน้ำเหลืองดีฟอกเลือดได้ นี่คือจบในขวดเดียวเลย นะครับแล้วก็ฟื้นภูมิร่างกายปัจจุบันนี้คนภูมิร่างกายตกหมด
ภูมิคุ้มกัน
ไม่ต้องบอกว่าเกิดจากอะไรถูกไหมครับแต่เรารู้กันทุกคน
อาหารน่ะสารเร่งนั่นน่ะ
อาหารเป็นส่วนน้อยพี่ ตอนนี้ที่เราโดนหนักก็คือเนื่องจากโรค
ช่วงนี้เขามีโปรโมชั่นไม่ใช่เหรอพี่
ก็ฉีดโควิดนี้ไปกันเป็นแถวเลย
ใครที่ ฉีดต้องกิน
กินช่วงนี้มีโปรโมชั่นอะไรคะ
ช่วงนี้นะครับโปรโมชั่นนะครับ ปกติขวดนี้นะครับถ้าเป็นราคาสมาชิกนะครับเมื่อสมัครแล้ว990 บาทครับ
อืมถูกมากเลย
ตอนนี้โปรโมชั่น3ขวด 1,950 บาท โดยเฉลี่ยจะตกขวดละ650 บาท
โอ้น่าซื้อมากเลยอ่ะบอกเบอร์บอกเบอร์
โอเคนะครับสำหรับเบอร์ติดต่อนะครับก็
ถูกมาก
081ครับ
จ้ะ
878 9976ครับอันนี้เป็นเบอร์ตรงผมเลยนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ใครที่ฟังรายการของคุณแม่แนนซี่นะครับก็สามารถติดต่อที่คุณแม่แนนซี่ได้เลยนะครับ
Fasai
ครับ
วาไรตี้
ผมก็จะเป็นในส่วนของการที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องผลิตภัณฑ์
อยู่ที่ชั้นสาม
ชั้น3ห้างอิมพีเรียลเวิลด์ลาดพร้าวครับ
ค่ะบริษัทว้าว
ว้าวดีๆครับ
ค่ะ
ต่อดีๆครับ
ก็ต้องขอบอกเบอร์อีกทีหนึ่งค่ะช้าๆค่ะ จ้ะ
081 878 9976ครับ
อีกครั้งหนึ่งค่ะ
081 878 9976ครับ
ค่ะก็
ครับ
เราวันนี้เรามาลองชิมฟรีกันเนาะมาแล้วสมาชิก
อ้าว อีกเพลงหนึ่งนะครับพี่ แต่จริงการดื่มภูเขาเนี่ย
เปิดทีไรรู้สึกจะหมดขวด
ถ้าดื่มครั้งแรก ก็จะไม่ค่อยให้ดื่มบ่อย เนี่ยครับ
อ่าอ่า
เพราะว่าฤทธิ์เขาจะคุ้ม
เอามาชนแก้ว
ชนแก้ววันนี้เรามีสมาชิกเข้ามา ค่ะ
มาชนแก้ว
ชนแก้วอย่าลืมนะคะ แต่ถูกมากเลยเนาะ
650เมตร
สวัสดีค่ะวันนี้ก็อยู่ที่ว้าว ชั้นสาม วันนี้ก็แจกแว่นฟรี
เดี๋ยวหลบเดี๋ยวหลบก่อนเดี๋ยวแกออกเอาเราออก
นะ แล้วก็วันนี้มีเพื่อนๆคือประเภทแบบมาแต่เช้า <laughs> เพื่อจะมารอคิวแว่นฟรี
พวกสายตาไม่ดี
เออ นะก็ วันนี้วันแรงงาน วัน Labor Day นะคะเราก็มีการแจกแว่นตาฟรีค่ะ
ครับลาผมตามพี่หมูก่อนได้เวลาพอดีแล้ว
ตอนนี้แนนอยู่ที่ห้าง
ผมตามพี่หมูครับเดี๋ยวผมตามพี่หมูแป๊บนึงนะลา
อิมพีเรียล นะคะ ค่ะอยู่ที่ห้างอิมพีเรียล ชั้นสามบริษัทว้าวค่ะข้างล่างเขาจะมีอาภาพรใช่ไหม
เจ้าครับ
อ่ะก็วันนี้ แนนซี่ Fasai วาไรตี้นะคะก็มาถ่ายทำนอกสถานที่ นะคะเสี่ยก้างมาคุยกับแฟนคลับหน่อย ว่าไงคุณก้างวันนี้คุณทำธุรกิจอะไร
ครับสวัสดีครับผมครับวันนี้
ทำธุรกิจอะไร
ก็ผมทำธุรกรรมทางการเงินนะครับธุรกิจทางการเงินนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เกี่ยวกับการเทรดการทำกำไรจากตลาดคริปโตเคอเรนซีนะครับ
ค่ะก็วันนี้มาเยี่ยม
ครับก็ยินดีครับผม
พี่แนนด้วยข่าวว่าเธอคิวแรกเลยเนี่ย
อ๋อครับผม <laughs>
<laughs> มารับแว่น
ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีแล้วก็เป็นโอกาสครับเพราะวันนี้นานๆจะเข้ามาบิ๊กซีนะครับแล้วก็มาเจอพี่แนนซี่แล้วก็เจอน้องผมด้วยนะฮะจะทำการตลาดเรื่องแว่นนะฮะก็อยาก
ใช่ ค่ะ เออ
โปรโมทเรื่องแว่นด้วยนะครับที่ชั้น3นะครับบริษัทว้าวทีดีนะครับ
จ้ะ ค่ะ ค่ะนะตอนนี้ก็เป็นเสียและเสียก้าง
อ๋อขอบคุณครับ
นะคะวันนี้ก็วัน Labor Day นะ ค่ะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขค่ะ แรงงานที่จีนเขาอยู่กัน5 วันเลยนะ ทั่วโลกเขาหยุดกันนะคะก็วันนี้มาพบแฟนคลับคุณก้าวเสียก้าว ข้างหลังก็ นี่เจ้าของ อ่ะ นะ
นะ
ก็
อาจารย์เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของผู้ศาสตร์องค์การกีฬาของไทย
Labor Day
นะอยู่ในกรรมาธิการครอบครัวคือของประเทศทั้งหมด
อย่าลืมนะคะ ของเล่นใหม่ยังไม่ได้โฆษณาเลย
อยู่ในกติกาที่ชัวร์ นะอันนี้เราก็ไปในส่วนหลายคนที่
ใครที่ซื้อทัวร์ NK Express
คนอาจารย์ได้แต่ว่าต้องเข้าไปอีกแบบ
แจก ฟ้าใสโอโซน
คือ
ล้างตาล้างใจแล้วก็ล้างหน้า
ยินดีครับ ครับผม นี่ ก็มาเลย
โฆษณา กาแฟนี่ซื้อมาจาก109ช็อป <laughs> ใครสนใจซื้อจาก109ช็อปนะคะเอาวันนี้เสี่ยจิวก็มาเสี่ยจิวนี่นะคะเอาพูดกับกล้องหน่อย ค่ะ
ใครเหรอก๊อฟ ครับสวัสดีครับ
ค่ะเสี่ยจิวคุณทำธุรกิจอะไร
อ๋อพับเกี่ยวกับเสื้อผ้าครับแล้วของพรีเมียมต่างๆได้หมดหมวกกระเป๋ากระเป๋าอะไรได้หมด
ค่ะ ค่ะใครสนใจติดต่อเสี่ยจิวได้เลย
ได้หมด ครับสนใจติดต่อได้ครับ
นะคะวันนี้วัน Labor Day
นั่งคุยแล้ว
เราก็ได้มาสังสรรค์กัน
เดี๋ยว
คุณก้าว
มันแรงงาน
เขาเรียก Labor Day
สวัสดีครับ
ค่ะ
ทุกท่านครับ
ค่ะ
ยินดีวันนี้ มาโดยความรู้สึกที่มีความรู้สึกว่าเอ๊ะวันนี้เป็นวันสำคัญของใครไม่รู้แต่เรารู้ว่าปัจจุบันนี้เราก็ยังใช้แรงงานแรงใจและก็แรงศรัทธา
ค่ะ
เพื่อที่จะดำรงอยู่
ค่ะ ค่ะ
ท่านพี่น้องที่เป็น แรงงาน
ค่ะ
ทั้งทุกระดับนะครับทุกคนคือระดับแล้วเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจะต้อง
ค่ะ ค่ะ
อาศัยเงินเดือนจากคนอื่นไม่ใช่เจ้าของเองแล้วก็เป็นเจ้านายเขาเมื่อไหร่เราถึงบอกว่าเราไม่ใช้แรงงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะโอเค
เราใช้เขาเป็นแรงงานแต่ถ้าเรายังไม่พูดแรงงานอยู่
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
ก็ขอส่
ขอเชิญทานกาแฟต้อนรับ
ง
Labor Day
รับเบอร์เนี่ย
ค่ะ
ครับยินดีกับทุกท่านนะครับ
ขอบคุณค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ครับผมครับ
นะคะวันนี้ก็มาสังสรรค์ วันแรงงานนะคะก็อย่าลืมนะคะสิ่งดีๆในชีวิตก็แวะมาที่วาว ชั้น3บิ๊กซีค่ะ
ก็ปรับสายตาบอก
แฟนคลับแฟนคลับแฟนคลับ แฟนคลับแฟนคลับ
มาปรับสายตาแฟนคลับ <laughs> คุณกั้ง